สบายดีเบอร์สกูลสกคนนะจ๊ะนี่ข้าเจ้าไทยนาอันนี้ของเฮา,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 าว่านกะตักแต่เศร้าคัญหายังบ่แล้วเองซ้ำท่าเองพ็ดตกะกาว่านเข้าลงดินพี่น้องเลยผลเมื่อทนกะ ถ้าเด็วแข้งพนพันตกอยู่ตัวนี้ก็ววานแล้วแล้วส่วนอีกตานี่ก็ลแล้วแล้วอีกพาคนี้เป่าหนึ่งที่น้องรู้ว่าสอบหนึ่งเนะาะภาคนี่ก็ะสอบหนึ่งใครสีลแล้วล่ะหัวกันยังบรหารได้ว่านข้าลงก่อน หัวเห็ดน้ำลังเมื่อวานนี่กับมาตัดไม้แดมไม้ไทยวานนี่มืนอนี้ไทยวานคาดต้นแรกไม่ได้ไปเรียกขาดเรียกไหม บ้านเล่เราก็ขึ้นมากินข้าวแล้ว็ดโมงแล้วข้าวนี่ยพเล็บหนาออกข้าวหนาออกทะเลเจนสวย ใส่ข้างนี้น่ไงข้างนี้ข้างนั้นมันลดยแล้วกระววานเช้าบุกี้อุ่กใยกันก็นกเลยไม่เป็นมือกล้อง อย่างนี abei, ้ก็ลงต่ำเนาะบรรยากาศคนบ้านๆพี่นเออคนบ้านนอกเป็นอยงนี้สิแหละยำไห้ยำนากระท <S 2> <S 2> <S ิทานอิดนะ เร็เหนนาจะเอาเข้าวไปกินสื่อปับพมีเงินรถไทยกเพรถไทยยืมเงินกันกระนั้นแปลงรถไทยอีกจะสเสียเงินเท่าไหร่พี่น้องเงินกนแนังบ่มี เขารีบมันอันนี้เาอาันตักน้ำู่ห่วย,ยมาเส่เส่แล้วก็ซาวซาวเขาีบมันออกเนาะมันพึกหน้ามันก็สิพูออกเขารีบมันอันนี้เขาก็เสีเอาเมื่อให้ไก่กินสองกระสอบได้ครึ่งหนึ่งพวกเขารีบเอ้ยนอาตราตึงๆมันนะพี่เนองไปเก็บขู่หามาเมื่อบอัดน ผ้าเอาดิผ้ากระเป๋าเอามาได้เอาเมื่อน้ำเอาที่ซักหูว่อยบ่บ่เมื่อเอาบ่ใชซักก่อนบ่ นี่ซักหัวอยู่่อวานี่ก็เบิดมือเห็ดถ่ายนานส่อยนเมื่อนี่ไม่ได้ปไปเวียเเลยตะก้าบอแล้วขาดเรียกมือหนึ่งซะ ไปดีเรื่องยังแหลมไม่ลักหัวบันีแหลมตัวน้อยเป็นแซมแบบนตัวใหญ่ก็พันเร็วแล้วส่วนคนไปคนกันยังคนไปเร็ว ตอนตอนเศร้าระว,ว่านเข้าตอนแรงเลยตัดไม่เออไปนขนไม่มาตรงเขาตัดนะครับำนี่เขาแดงกัน ได้บ่แล้ว แต่ไม่ข้างหวัง่น้องเสียงกระดังเลยหนึ่งเด้อ L'hai mp2 nello Mm